พบเห็นลิซ่ากับพี่อลิสที่กำลังเดินทางไปที่ไหนสักแห่ง แต่สุดท้ายแล้วลิซ่าก็เดินทางมาถึงสิงคโปร์ ซึ่งน่าจะเป็นการเตรียมตัวสำหรับการเข้าร่วม Dead Slim World Tour ที่จะจัดขึ้นที่สิงคโปร์ในวันที่ ยี่สิบเก้า และ สามสิบ ของเดือนนี้ การได้เห็นลิซ่าในสิงคโปร์ทำให้แฟนๆ ตื่นเต้นมาก เพราะมันเป็นการพบเห็นเธอในที่สาธารณะ ซึ่งยิ่งทำให้ทุกคนรู้สึกว่าเธอใกล้ชิดกับพวกเขามากขึ้น นอกจากการเตรียมตัวสำหรับคอนเสิร์ตแล้ว ลิซ่ายังมีเวลาไปเที่ยว Universal Studio สิงคโปร์อีกด้วย เธอไปเที่ยวสวนสนุกกับพี่อลิส พี่ดน และพี่สอน ซึ่งพี่สอนทำงานอยู่ที่สิงคโปร์และเป็นอีกหนึ่งสมาชิกในทีมที่ได้เข้าร่วมทริปนี้ด้วยกัน การได้เห็นลิซ่าที่ Universal Studios ทำให้แฟนๆ ทั่วโลกต่างลุ้นและตื่นเต้น เพราะไม่บ่อยนักที่เราเห็นศิลปินระดับโลกอย่างลิซ่ามาเที่ยวในที่สาธารณะแบบนี้ การไปเที่ยวสวนสนุก Universal Studios นี้ไม่ใช่แค่การไปเยี่ยมชม แต่ลิซ่าได้มีการร่วมกิจกรรมต่างๆ เช่น ขึ้นรถไฟเหาะ เล่นเครื่องเล่นอย่างวีกิ้ง และอีกมากมายที่สวนสนุกนี้มีให้ นอกจากนี้ลิซ่ายังใส่ที่คาดผม Little Pony ที่น่ารักมากๆ ทุกคนที่เห็นก็รู้สึกประทับใจในความน่ารักของเธอ พอเห็นลิซ่าใส่ที่คาดผม Little Pony แบบนั้นทำให้หลายคนในโซเชียลมีเดียต่างก็พูดกันว่า ต้องไปหามาใส่เหมือนลิซ่าแน่นอน แม้ว่าในหลายครั้งเมื่อศิลปินดัง ๆ ไปที่สวนสนุก พวกเขามักจะได้รับการปกป้องและมีการจัดการพิเศษ เพื่อหลีกเลี่ยงความแออัดจากแฟนคลับ หรือผู้ชมที่อยากเข้าใกล้พวกเขา แต่ในกรณีของลิซ่า เธอเลือกที่จะไปเที่ยวสวนสนุกแบบคนธรรมดาทั่วไป โดยไม่ได้มีการปิดสวนสนุกเพื่อให้เธอและทีมงานเข้าไปได้พิเศษอะไร และแน่นอนว่าเธอไม่ได้ใช้บริการพิเศษอะไรก็ตาม เธอไปเที่ยวสวนสนุกและเล่นเครื่องเล่นต่างๆ ด้วยตัวเองแบบคนปกติ คงจะรู้สึกสนุกและมีความสุขที่ได้ทำตัวเป็นเด็กอีกครั้งในการไปเที่ยวที่ Universal Studios การที่ลิซ่าเลือกที่จะไปเที่ยวแบบนี้ แสดงให้เห็นถึงความเป็นธรรมชาติและความเปิดเผยของเธอ เธอไม่เคยพยายามที่จะหลีกหนีจากแฟนคลับ หรือหลีกเลี่ยงการพบปะกับผู้คน เธอชอบที่จะสัมผัสประสบการณ์แบบปกติที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ และไม่ต้องมีการจัดการพิเศษอะไร ความเรียบง่ายและความน่ารักของลิซ่าในช่วงเวลานี้ทำให้แฟนๆ ยิ่งรักและชื่นชมในตัวเธอมากยิ่งขึ้น ในขณะที่ลิซ่ามีกิจกรรมมากมาย ทั้งการเตรียมตัวสำหรับทัวร์ การไปเที่ยวสวนสนุก และการพบปะกับแฟนๆ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ การที่เธอได้ทำให้แฟนๆ รู้สึกว่า เธอยังคงเป็นคนที่เข้าถึงได้ และให้ความสำคัญกับพวกเขาเสมอ ความเรียบง่ายของลิซ่าทำให้ทุกคนรู้สึกประทับใจ และอยากสนับสนุนเธอในทุกการเดินทางในอนาคต ท้ายที่สุดนี้ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามการอัปเดตเกี่ยวกับลิซ่าในครั้งนี้ รอติดตามกันต่อไปนะครับว่า เธอจะมอบอะไรให้กับแฟนๆ และประสบการณ์ที่น่าจดจำอะไรอีกบ้างในทัวร์นี้ ที่จะจัดขึ้นที่สิงคโปร์ในวันที่ ยี่สิบเก้า และ สามสิบ ของเดือนนี้ การได้เห็นลิซ่าในสิงคโปร์ทำให้แฟนๆ ตื่นเต้นมาก เพราะมันเป็นการพบเห็นเธอในที่สาธารณะ ซึ่งยิ่งทำให้ทุกคนรู้สึกว่าเธอใกล้ชิดกับพวกเขามากขึ้น นอกจากการเตรียมตัวสำหรับคอนเสิร์ตแล้ว ลิซ่ายังมีเวลาไปเที่ยว Universal Studio สิงคโปร์อีกด้วย เธอไปเที่ยวสวนสนุกกับพี่อลิส พี่ดน และพี่สอน ซึ่งพี่สอนทำงานอยู่ที่สิงคโปร์และเป็นอีกหนึ่งสมาชิกในทีมที่ได้เข้าร่วมทริปนี้ด้วยกัน การได้เห็นลิซ่าที่ Universal Studios ทำให้แฟนๆ ทั่วโลกต่างลุ้นและตื่นเต้น เพราะไม่บ่อยนักที่เราเห็นศิลปินระดับโลกอย่างลิซ่ามาเที่ยวในที่สาธารณะแบบนี้ การไปเที่ยวสวนสนุก Universal Studios นี้ไม่ใช่แค่การไปเยี่ยมชม แต่ลิซ่าได้มีการร่วมกิจกรรมต่างๆ เช่น ขึ้นรถไฟเหาะ เล่นเครื่องเล่นอย่างวีกิ้ง และอีกมากมายที่สวนสนุกนี้มีให้ นอกจากนี้ลิซ่ายังใส่ที่คาดผม Little Pony ที่น่ารักมากๆ ทุกคนที่เห็นก็รู้สึกประทับใจในความน่ารักของเธอ พอเห็นลิซ่าใส่ที่คาดผม Little Pony แบบนั้นทำให้หลายคนในโซเชียลมีเดียต่างก็พูดกันว่า ต้องไปหามาใส่เหมือนลิซ่าแน่นอน แม้ว่าในหลายครั้งเมื่อศิลปินดัง ๆ ไปที่สวนสนุก พวกเขามักจะได้รับการปกป้องและมีการจัดการพิเศษ เพื่อหลีกเลี่ยงความแออัดจากแฟนคลับ หรือผู้ชมที่อยากเข้าใกล้พวกเขา แต่ในกรณีของลิซ่า เธอเลือกที่จะไปเที่ยวสวนสนุกแบบคนธรรมดาทั่วไป โดยไม่ได้มีการปิดสวนสนุกเพื่อให้เธอและทีมงานเข้าไปได้พิเศษอะไร และแน่นอนว่าเธอไม่ได้ใช้บริการพิเศษอะไรก็ตาม เธอไปเที่ยวสวนสนุกและเล่นเครื่องเล่นต่างๆ ด้วยตัวเองแบบคนปกติ คงจะรู้สึกสนุกและมีความสุขที่ได้ทำตัวเป็นเด็กอีกครั้งในการไปเที่ยวที่ Universal Studios การที่ลิซ่าเลือกที่จะไปเที่ยวแบบนี้ แสดงให้เห็นถึงความเป็นธรรมชาติและความเปิดเผยของเธอ เธอไม่เคยพยายามที่จะหลีกหนีจากแฟนคลับ หรือหลีกเลี่ยงการพบปะกับผู้คน เธอชอบที่จะสัมผัสประสบการณ์แบบปกติที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ และไม่ต้องมีการจัดการพิเศษอะไร ความเรียบง่ายและความน่ารักของลิซ่าในช่วงเวลานี้ทำให้แฟนๆ ยิ่งรักและชื่นชมในตัวเธอมากยิ่งขึ้น ในขณะที่ลิซ่ามีกิจกรรมมากมาย ทั้งการเตรียมตัวสำหรับทัวร์ การไปเที่ยวสวนสนุก และการพบปะกับแฟนๆ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ การที่เธอได้ทำให้แฟนๆ ที่จะจัดขึ้นที่สิงคโปร์ในวันที่ ยี่สิบเก้า และ สามสิบ ของเดือนนี้ การได้เห็นลิซ่าในสิงคโปร์ทำให้แฟนๆ ตื่นเต้นมาก เพราะมันเป็นการพบเห็นเธอในที่สาธารณะ ซึ่งยิ่งทำให้ทุกคนรู้สึกว่าเธอใกล้ชิดกับพวกเขามากขึ้น นอกจากการเตรียมตัวสำหรับคอนเสิร์ตแล้ว ลิซ่ายังมีเวลาไปเที่ยว Universal Studio สิงคโปร์อีกด้วย เธอไปเที่ยวสวนสนุกกับพี่อลิส พี่ดน และพี่สอน ซึ่งพี่สอนทำงานอยู่ที่สิงคโปร์และเป็นอีกหนึ่งสมาชิกในทีมที่ได้เข้าร่วมทริปนี้ด้วยกัน การได้เห็นลิซ่าที่ Universal Studios ทำให้แฟนๆ ทั่วโลกต่างลุ้นและตื่นเต้น เพราะไม่บ่อยนักที่เราเห็นศิลปินระดับโลกอย่างลิซ่ามาเที่ยวในที่สาธารณะแบบนี้ การไปเที่ยวสวนสนุก Universal Studios นี้ไม่ใช่แค่การไปเยี่ยมชม แต่ลิซ่าได้มีการร่วมกิจกรรมต่างๆ เช่น ขึ้นรถไฟเหาะ เล่นเครื่องเล่นอย่างวีกิ้ง และอีกมากมายที่สวนสนุกนี้มีให้ นอกจากนี้ลิซ่ายังใส่ที่คาดผม Little Pony ที่น่ารักมากๆ ทุกคนที่เห็นก็รู้สึกประทับใจในความน่ารักของเธอ พอเห็นลิซ่าใส่ที่คาดผม Little Pony แบบนั้นทำให้หลายคนในโซเชียลมีเดียต่างก็พูดกันว่า ต้องไปหามาใส่เหมือนลิซ่าแน่นอน แม้ว่าในหลายครั้งเมื่อศิลปินดัง ๆ ไปที่สวนสนุก พวกเขามักจะได้รับการปกป้องและมีการจัดการพิเศษ เพื่อหลีกเลี่ยงความแออัดจากแฟนคลับ หรือผู้ชมที่อยากเข้าใกล้พวกเขา แต่ในกรณีของลิซ่า เธอเลือกที่จะไปเที่ยวสวนสนุกแบบคนธรรมดาทั่วไป โดยไม่ได้มีการปิดสวนสนุกเพื่อให้เธอและทีมงานเข้าไปได้พิเศษอะไร และแน่นอนว่าเธอไม่ได้ใช้บริการพิเศษอะไรก็ตาม เธอไปเที่ยวสวนสนุกและเล่นเครื่องเล่นต่างๆ ด้วยตัวเองแบบคนปกติ คงจะรู้สึกสนุกและมีความสุขที่ได้ทำตัวเป็นเด็กอีกครั้งในการไปเที่ยวที่ Universal Studios การที่ลิซ่าเลือกที่จะไปเที่ยวแบบนี้ แสดงให้เห็นถึงความเป็นธรรมชาติและความเปิดเผยของเธอ เธอไม่เคยพยายามที่จะหลีกหนีจากแฟนคลับ หรือหลีกเลี่ยงการพบปะกับผู้คน เธอชอบที่จะสัมผัสประสบการณ์แบบปกติที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ และไม่ต้องมีการจัดการพิเศษอะไร ความเรียบง่ายและความน่ารักของลิซ่าในช่วงเวลานี้ทำให้แฟนๆ ยิ่งรักและชื่นชมในตัวเธอมากยิ่งขึ้น ในขณะที่ลิซ่ามีกิจกรรมมากมาย ทั้งการเตรียมตัวสำหรับทัวร์ การไปเที่ยวสวนสนุก และการ